ยอดพระ
ไหน
เดี๋ยวไปทำที่บ้าน
นั่นว่าท่านผู้ชมคลิปนี้มาเบิ่ง
เอาเอาตัวทั้งคนทั้งคนทั้งคน
เทพื้น
เดี๋ยวค่อย
เทพื้น
อ่ะ
เออก็มาเบิ่งน้ำเพิ่นสิวะ
อ่ะเดี๋ยวจะไปเอาเอาแบบ เอาอย่ามาอย่ามาอย่ามามันติด
เทพื้นเทพื้น
แกะออกเลยกันน่ะตัวนี้งุ้มลงเหยียบได้บ่
ตกถนน เดี๋ยวไหนอย่าบอกมาก่อนมันติดตก
เทพื้นเหยียบออก
เอาแบงคุณไปแบงคุณไป
เหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบแบบแบบ
เออ
ไปคนเอาแบงแบง
เทพื้น ผู้ชม
เนี่ยคนหนู
อืม
โอ้ยเหยียบเต็มมาบ่ทันเนี่ย
นั่นละแววไปแววไป
บัดตึกถล่มมันคืออ่อนแท้เหรอ
เหยียบเลยลุย นะ
ฮะบัดตึกถล่มมันคืออ่อนแท้
จากมันตึกตะลุมเลยโว้ยแปลงแปลง
แต่ยังมันเคยแข็งได้วะที่
โอ้ ไปถึงว่าสามสิบสั้นเนาะ
บ่พอดอกยับออกไปเลย
มันก็สิหลีกจังซี่เด้อมันหาคนหายากอ่ะคือตึกถล่มอ่ะ
แม่น
โอ้ก็ว่าอยู่เว้ากันบ่ฮู้เรื่องหามึง
ฮะ
ก็ว่าอยู่เว้ากันบ่ฮู้เรื่อง
เออเพราะว่าเนี่ยถามกับพ่อปากเนี่ย
เป็นพม่าพม่าพม่า
คนใดอ่ะ เออว่าซั่นเนี่ย
โอ้ยเมื่อลงคอนางสองคนมาจะใส่ แกงหวงเอาแล้ววะ
ฮะ
เอาผมถามได้ไหนอยู่ทายายเท่าไหร่เด็กน้อยผมเนี่ยสะดวก
ถึงพม่าถึงกันกะเลียงแล้ว
ว่าที่ถามเอาน้ำให้ ว่าที่ถามเอาน้ำให้กิน
ถึงพม่าถึงกะเลียงแล้วเมื่อนั้น
ฟังลูก
โอ้
มีค้อนบ่ค้อนมา
เออว่าแต่มันแปลแล้วลูก
เอาพวกเอาค้อนปอนอ่ะค้อนปอนมาทุบค้อนปอน
เอาค้อนปอนฟาดเลยลูก
เออเดี๋ยว
เพิ่นก็รู้เรื่องอยู่ภาษาไทยเพิ่นก็รู้เรื่องอยู่
นี่แหละมันนี่แหละ
เดี๋ยวตาม
เอาเอาค่อยๆเบา
โอ้โหบ่ไว้มันบ่รู้แล้ว
เออค่อยซึนซึน
เออค้อนปอนทุบทุบทุบ ทุบเหล็กอะ
เออเอาประสานกัน
แสดงว่ามาอยู่ไทยโดนเนี่ยว่าไทยเป็นน่ะ ผู้หญิงเนี่ย
นะมันเป็นจังซี่แล้วมันเป็นจังไดเนี่ยน้ำใสๆอ่ะน้ำมันเป็นแต่บ่ทันได้ไปเพิ่นให้
อ่า
มันเป็นแบบไหนซั่นเด้
นี่ตะแกรงท่านผู้ชมตะแกรงห้องพื้นเดี๋ยวห้องพื้นไหมท่านผู้ชม
อาจารย์เอาน้ำมาป่ะเนี่ย
ห้องพื้นไหม มา
หนึ่งสอง
มาบอกหลวงพี่มาให้
สามสี่ สี่คนกินยังลูก
พี่มาให้
กินกินยังลูก กินน้ำยัง
อ่า น้ำยังก็มาให้เป็นรถ
สปอนเซอร์เนาะ
สปอนเซอร์ก็ได้อย่าง
โอ้ยเนาะ ต้องถามที่บ่ปากว่า
นี่แหละขั้นตอนการเฮ็ดท่านผู้ชมนี่ก็ยังบ่ปูพื้น
อันนี้สิไปเฮ็ดอ่างใหญ่กว่าเก่าติ
เพราะว่า
ยันบอกเคลียร์พื้นลงรถเอาตั้มไว้รถพื้นน่ะ เคลียร์พื้นตั้มไว้เลย คอยมาแก้ปัญหาเอา ถ้ามันต่ำมันก็เอาขึ้นสูงได้เด้
แม่
ถ้าสูงเราแก้ยากเด้ เดี๋ยวจะมาโจมว่าน้ำปลามา
แล้วบ่ไหลบ่ไหลอีก
บ่ไหลมึงนี่อีกละเออ
ไอ้ บักสูงเชียเชียพื้นลงเลยเชียลงเลย